สวัสดีทุกท่าน วันนี้ในจักรวาลชี้ช่องรวยใบ้หวยแม่นๆโดยกสิดิตหลังจากที่วันที่หนึ่งมิถุนายนจักรวาลรู้จักรวาลเห็นโดนหวยแดกกันอีกแล้วใช่ไหมสี่หกโดนเต็มๆไม่เป็นไรสำหรับวันที่สิบหกที่จะถึงนี้เดี๋ยวจักรวาลจะมาใบ้หวยให้ดูกันสำหรับวิธีการในวันนี้อุปกรณ์มันต้องมีเหมือนเดิม ครับ น้ำ มีไฟ เฮ้ย มีไฟ มีเทียน ถ้าเกิดเราเอาทุกอย่างมารวมกันวันนี้เราจะหยดน้ำตาเทียนลงน้ำกัน น้ำ จักรวาลเกิดวันที่สี่ เอาสี่อันพอ สี่นะสี่นะสี่มาแล้วนะสี่มาแล้วนะแต่ไม่เล่นหรอกไม่ใช่ตัวนี้ พอละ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 จุ่ม เลขออกมาแล้ว นี่นะดูดีๆนะตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เลขห้าเลขห้าเลขห้าเราดูข้างๆนะตรงเนี้ยเป็นเส้นเลย เป็นเส้นเนี่ยหนึ่งชัดๆสิบห้าสิบห้า สิบห้าแต่เดี๋ยวก่อนสิบห้าเนี่ยไม่ตรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไปเป็น backup ให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่ดีไม่ดีไม่ต้องกลับก่อนต้องกลับก่อนเล่นอะไรทุกครั้งต้องกลับก่อนมีกลับเลขมีกลับเลขเพราะฉะนั้นรอบนี้ห้าหนึ่ง ย้ำกันชัดๆนะ ห้าหนึ่งมีบ้านนะขายรถเลยมีรถนะขายบ้านรับรองเป๊ะเป๊ะ เป๊ะถ้าไม่ถูกนะ ตรงนี้เลยตรงนี้มาเต็มเต็มคราวที่แล้วยังเฉียวมาแล้วเลยเอ้ย สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หลายคนมีความขุ่นเคืองในตัวจักรวาลมาก บอกว่าจักรวาลให้เลขแปดสองไปแล้วทำไมมันไม่ออก พวกเจ้าจำได้ไหม ตอนที่จักรวาลใบ้หวยอยู่นั้น จักรวาลบอกฝุ่นเข้าตา
ว้าฝุ่นเข้าตา นี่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 เห็นนี่เปล่าแปดสอง
แต่ว่าแปดสองอ่ะไม่ออกแต่ก็อุตส่าห์ใบ้ไปแล้วนะว่ามันมีเลขคู่ทั้งแปดทั้งสองเป็นเลขคู่ทั้งนั้นแปดสองไม่ออกก็ตัดไปสี่สองสี่หกแปดมีกี่ตัวเองสี่ตัว ตัดออกสองตัวเหลือสี่กับหก สี่หกหกสี่มันเป๊ะไหมล่ะ แต่เพื่อความสบายใจและเรียกศรัทธากลับมาจักรวาลพร้อมจะโดนลงทัณฑ์ มาจักรวาลพร้อมแล้ว
Happy birthday to you
แกก่อน เอาให้ขาดกลางเหรอพี่ <laughs> ให้ขาดกลาง
แล้ว หยดหยดเทียนนี้ใช้สี่สี่เล่มเลยปะ
อุ้ยพี่
มันมันเดี๋ยวมันจะดูไม่ปาฏิหาริย์ไง
พี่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 มาโดนเองปะล่ะแม่ปฏิหงปฏิหาร
เฮ้ยเทียนอันเดียวมันมันดู
ไม่ พี่พี่ไม่เคยโดนจิ้มนี่ <laughs> ผมเคยโดนจิ้มมาแล้วไงฮัลโหลอุ้ย
เออ